แต่งเพลงแล้วเริ่มวนเริ่มซ้ำ ปัญหานี้เป็นปัญหาที่นักแต่งเพลงส่วนใหญ่เป็นกันเยอะ คิดทำนองวนไปวนมาเขียนกี่เพลงต่อกี่เพลงก็คล้ายกันไปหมด ที่จริงวิธีแก้ไขมันก็มีอยู่หลายอย่าง ลองเปลี่ยนทางคอร์ดดูก่อน เพราะคนส่วนใหญ่มักจะใช้คอร์ดเดิมๆ คอร์ดที่เคยชินมีอยู่ไม่กี่คอร์ด ขึ้นมาก็จะเล่นคอร์ดเดิมๆซ้ำๆ แล้วเมโลดี้มันก็จะไหลมาแบบเดิมอย่างที่เคยชิน เวลาเขียนเพลงอะไรมันก็เลยซ้ำๆไปซ้ำๆมาหนีไม่ค่อยออกเนี่ย ลองเปลี่ยนคอร์ดที่ขึ้นบ้างเป็นอย่างอื่น แล้วก็วางคอร์ดด้วยวิธีการวางคอร์ด ลองสลับคอร์ดไปมา อย่างเช่นถ้าเป็นคีย์ C นะครับ เราเคยใช้ประจำเป็น C A minor D minor G เราก็ลองสลับดูบ้าง เราลองขึ้นด้วย D minor ดูบ้างไหม หรือคอร์ดอื่นดูบ้างไหม แล้วก็ D minor ตามด้วย G เป็น A minor E minor อะไรที่มันสลับสลับจากเดิมจากที่เราเคยชินเนี่ยลองเปลี่ยนดูนะครับ เนี่ยจะทำให้เมโลดี้มันถูกบังคับให้แตกต่างไป อีกอย่างหนึ่งลองเปลี่ยนคีย์ไอการที่เราจับกีตาร์แล้วเราก็เล่นคีย์เดิมๆ ไม่คีย์ C ก็คีย์ D หรือคีย์ G เราลองเปลี่ยนคีย์ไปบ้าง ลองบวกไปสัก ห้า สัก หก เราเล่นคีย์ C ใช่ไหม เราก็อาจจะใช้คาโป้คาดมาสัก สามสี่ ช่อง เปลี่ยนคีย์บ้างเล่นคีย์แปลกๆ หรือถ้าไม่ใช่คาโป้ก็ลองจับเลยคีย์อื่น ลองเล่นคีย์ E ดูบ้างไหม F ดูบ้างไหม หรือ A ดูบ้างไหม ลองเปลี่ยนคีย์ดูบ้างเพื่อสร้างกลิ่นใหม่ ความรู้สึกใหม่ของบรรยากาศเพลง นอกเหนือจากการเปลี่ยนทางคอร์ดแล้วก็เปลี่ยนคีย์แล้วยังมีอีกหลายวิธีที่ช่วยให้คุณแก้ไขเรื่องเขียนทำนองซ้ำไปซ้ำมา ติดตามได้ที่เพจและก็ช่อง YouTube แต่งเพลงกับพี่ ผมหนุ่มชวัลวิทย์ยิ่งยศเสนีครับ